ศูนย์บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ได้จัดทำแผนขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลักธรรมทางศาสนา บุคลากร ศบพ ได้เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา และตระหนักถึงความสำคัญของศาสนา พร้อมน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำรงชีวิต สอง วิถีวัฒนธรรมไทย บุคลากร ศบพ ได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์ พิธีสรงน้ำพระ และรดน้ำดำหัวขอพรผู้บริหาร ตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทย นอกจากนี้ยังได้ร่วมรณรงค์และส่งเสริมอัตลักษณ์ความเป็นไทย ผ่านการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย สาม การรักษาวินัย บุคลากร ศบพ ได้นำหลักการ ห้า ส มาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อเสริมสร้างวินัยร่วมกัน โดยการรักษาความสะอาด เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการทำงาน ของผู้ปฏิบัติงานและผู้ติดต่อเข้ารับบริการ สี่ สุจริต ไม่เรียก ไม่รับ ไม่จ่าย บุคลากร ศบพ ทุกคน ร่วมแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการคอร์รัปชัน และรับทราบประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ในการขับเคลื่อนนโยบาย No Greed Policy และ ห้า จิตอาสา อาสาปันน้ำใจ บุคลากร ศบพ ได้แสดงออกถึงความมีจิตอาสาผ่านการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ในการช่วยเหลือผู้อื่นในหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง โดยไม่หวังผลตอบแทน และนี่ก็คือกิจกรรมที่ศูนย์บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ได้ดำเนินการตามแผนขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณค่ะ